สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่องตั้มเกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ในคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำ ที่ยึด นะทำตาข่ายยึด ต้นพริกไทย เพราะว่าต้นพริกไทยนะผมได้เอาปลูกไว้ตรงนี้ นะครับปลูกไว้ที่ แปลงข้างๆบ้านเนี่ยแหละ ใกล้ๆกับเสาโรงรถ ก็จะให้มันขึ้นเสาต้นนี้ นะครับขึ้นเสาต้นนี้ซึ่งเป็นเสาเหล็ก โดยปกติมันจะไม่ขึ้นเองนะท่านผู้ชมมันจะไม่เกาะไม่ขึ้นเอง นะมันไม่เหมือนที่เขาไปปลูก ติดกับต้นไม้หรือปลูกกับเสาปูน มันก็รากมันจะเกาะยึดดีแต่ว่าเหล็กนี่มันจะไม่เกาะยึด แต่เจตนาของเราก็อยากจะให้มันขึ้นตรงนี้ เพราะนั้นก็มีวิธีแก้ปัญหาท่านผู้ชม ก็ การแก้ปัญหาของผมผมก็จะใช้นี่แหละ ตะข่ายพลาสติก นะครับเป็นตะข่ายพลาสติกสีดำหรือสีอะไรก็ได้ มันเศษมันเหลืออยู่ก็จะเอามา ผูกติดกับ เสาตรงนี้ก่อน นะครับจะเอามาผูกติดเสาตรงนี้ เอามามัดติดเสาตรงนี้ เสร็จแล้วก็เอาเชือกมัดนะจะเป็นเชือกก็ได้จะเป็นลวดก็ได้ อันนี้ผมก็ใช้เชือกฟางนี่แหละครับ นะเรามัดมันแน่นๆติดก่อน มัดให้มันแน่นๆ ก็ พื้นที่น้อยท่านผู้ชมเนาะ ท่านใดมีพื้นที่น้อยก็อยากจะปลูกในกระถางปลูกลงดิน ไม่รู้จะเอาขึ้นกับอะไรก็เอามาขึ้นกับเสาโรงรถก็ได้ครับท่านผู้ชม นะเสาโรงรถเสาบ้านเสาปูนเสา อะไรที่เราไม่ได้ใช้ล่ะเอามาใช้เป็นประโยชน์ นะครับเอามาใช้เป็นประโยชน์ ก็หาพวก กระสอบป่านก็ได้จะเป็นตาข่าย ไนล่อนก็ได้ตาข่ายเหล็กก็ได้ ตัดให้มันพอดีกับ ที่มันจะล้อมกับเสา เสาเราได้เนี่ยเราก็เอามาล้อม แล้วก็เอามามัดติด เนาะมัดติดแน่นๆ ใช้เชือกฟางก็ได้ครับมัดแบบนี้ เวลาผูกแน่นๆนะครับท่านผู้ชมครับ งั้นมันจะลูดขึ้นลูดลง นะครับตะแกรงไอ้ตะแกรงเนี่ยมันจะลูดลง นะครับเอาแน่นๆผูกชั้นที่หนึ่งนี่มันเสร็จผมก็จะต่อขึ้นอีกชั้นหนึ่ง เป็นชั้นที่สองนะครับ เป็นชั้นที่สอง ก็จะเอาประมาณสักสองชั้น นะครับสองชั้น ก็จะต่อขึ้นไปแบบนี้ เอาเชือกมาผูกให้แน่นๆก่อน เอาสักสามจุดแล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ จะเอาตรงไหนให้มันแน่น เอาตะข่ายมาทำแบบนี้ก็เพื่อให้มันยึดท่านผู้ชม ให้รากมันเกาะ ให้รากมันเกาะแล้วมันจะได้ขึ้นไป เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูเนาะ อ่าเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาต้นมันมาขึ้นมาผูกติด ตรงนี้ไว้ครับผูกติดที่เสาของเรา ที่เราเตรียมไว้นี่ ไม่ต้องผูกแน่นมากนะครับท่านผู้ชม ผูกให้มันพอ พออยู่ ประคองให้มันพออยู่ นะครับ ก็เอา ยอดมันมามัดติดตรงนี้ไว้ อ่ามัดพออยู่เนาะ อ่าเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ท่านผู้ชมในเรื่องของการทำมันเนี่ย เอาตะแกรงนะครับมาผูกติดกับเสา เพื่อเป็นที่ยึดรากของ พริกไทยนะครับ อันนี้ปลูกมาหกเดือนได้แค่นี้ท่านผู้ชมนะความจะโต นานใช้เวลานานนะครับใช้เวลานาน ก็ทีนี้ เวลา ยอดตรงนี้มันยาวเราก็ดึงเข้ามา ยอดนี้ยอดนี้มันแทงมาตรงนี้ ถ้ามันยาวเดี๋ยวก็ดึงมาผูกติดตรงนี้อีก นะอันไหนที่มันยาวเราก็ดึงมาผูกติดผูกติด ให้มันขึ้นเป็นลำขึ้นไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพา ท่านผู้ชมไปดูตัวอย่างที่ผมทำไว้ ต้นแม่ก็มันซีเสาโรงรถอีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นเสาโรงรถอีกต้นหนึ่งนะอยู่ด้านหน้า นะครับซึ่งพริกไทยตรงนี้ผมได้ปลูกในกระถาง แล้วก็ปล่อยเขาขึ้นมาตรงนี้ นะก็ทำเหมือนกันนะครับเอาตะแกรง พลาสติกมาล้อมเสาแล้วก็เอามา เถามันเอาเครือมันเอาต้นมาผูกติดไว้ นะครับผูกติดไว้ก่อนนะครับ เมื่อต้นมันใหญ่เถามันเยอะ ยอดมันเยอะมันก็แตกแล้วก็จับมัดจับมัดติดไว้งี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทรงพุ่มของพริกไทยที่มันขึ้นกับเสาโรงรถในบ้านของเรา ก็เสาโรงรถก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ ได้เช่นกันนะครับท่านผู้ชมจะเอามาปลูกพวกธงพริกไทยเราก็จะได้เก็บกินใกล้ๆมือเรา มีพริกไทยไว้ในบ้าน แต่ว่าปลูกพริกไทยก็ต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมใช้เวลานานนิดหนึ่ง สำหรับต้นนี้ก็ สี่ปีเข้าไปแล้วครับเนี่ยสี่ปีเข้าไปแล้วนะใช้เวลานิดใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะได้ขนาดนี้ต้องใช้ความอดทน นะความพยายาม แล้วก็เวลาปลูกเสร็จแล้วก็ หมั่นดูแลเรื่องการใส่ปุ๋ยนะที่สำคัญก็อย่าลืมรดน้ำพวกพวกนี้ก็ชอบน้ำแล้วก็ ไม่ชอบแดดจัดอยู่แบบร่มๆแบบเนี้ย เขาก็อยู่ได้ครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นคอยติดตามรับชมครับสวัสดีครับ